สวัสดีครับ มื้อวานมาใส่ครับ ใส่เฝ้าๆ ก็บ่ได้ถ่ายเลยครับ มื้อวานนี้ หน่อยดอก บ่มีหม่องใส่ หาหม่องใส่ยาก ยามหนูครับ ด้วงล้มพี่น้อง ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ โอ้ นอนหนองๆ ครับ น้ำท่วม เพิ่นสูบน้ำเข้านา ดีไปยังมันได้ครับ เอา ผมใส่อยู่สามสี่จุดครับ บ่มีหม่องใส่ มื้อวานหาแล่นใส่ ก็ได้ค่ำเลยมื้อวานเนี่ย ได้จุดละตัวยังหรูแล้วครับมื้อนี้ ผมก็ดีประมาณยาม แม่ง ห้อยเอียงจอกขาเนี่ย ผมก็ดีไปยามไทย ส่วนที่มันถืกหนูนะครับ เพราะบางทีผมใส่หลาย มันก็ใช้เวลาหลายเกินไป นะ ไปดูจุดต่อไปเลยครับ จุดนี้ใส่สี่หลัง ได้ตัวหนึ่งยังดี ครับพี่น้อง เห็นดวกล้ม แหง คือล้มแบบนี้เนาะครับบัดนี้ ยังเอาไปเนาะบัดนี้เนาะ แม่ง ที่มันห้อยงูเอาไปกินวะ เอ้ย ครับ ไหนเป็นห้อยงูเอาไปกิน เลือดเต็มเลยปะ โอ้ย เอาแล้ว โดนแตะเช้าแล้วครับ ห้อยงูห้อยคนบุ ว่ามันเอาคนไปกินหรือวะ ห้อยคนมาลักยามครับ งั้นเพิ่นมานอนใส่ซุมนี่ใส่น้ำจ้อนใส่มาเอาไปกินบ่ เอานี่ก็ถืกพี่น้อง เอา ตัวนี้ก็ได้ปะ นี่ เดี๋ยวต่อครับ โอ้ย กัดเนี่ย มันบ่เข้าได้ปะ อู้ ยุ่งเลย อยู่กันยาวๆ นี่บ่หลายหลังครับ ที่นี่ นี่ก็สี่ห้าหลังแล้ว ใช่เหรอ ไม่ใช่เนี่ย อยู่ไสเนาะ หมายเป็นอ่อน โอ้ ถืกเว้ย หมดไปบ่ เดี๋ยวอันหนึ่ง เกือบเอาถิ่มแล้วนี่ ลืม หาบ่เห็น ขอว่า ของสุดท้ายครับจุดนี้ อุ้ย อุ้ย เสร็จละ ว่าเขา จุดที่ห้าหลังได้ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งหน่อยถืกงูเอาไปกิน งูคนบู ให้เลือดก็เต็ม เต็มดวง ไปจุดที่สามต่อเลยครับ ไปครับ ไปดูจุดที่สามกัน วันที่เขาปะครับ คลิปหมู่บ้านก็มีคนเขามาถามว่าได้ใส่น้ำหอมบ่ ใส่ครับ ได้ใส่อยู่ น้ำหอมก็ โอ้ บ่ถืกสับอันนี้ ที่มีทางเรียนอยู่ นี่เขาอันใดครับ ผมใส่ไป จุดนี้สี่ห้าอันครับ กันพลาดเลย เอาให้กันพลาดเลยครับ อย่างนั้น ที่มันห้อยกัดหนาอยู่วะ กัดผือครับ ป้าผือ นี่เขาบ่ บ้า ว่าเขาอยู่บ่ บ่เขาครับนี่ เดี๋ยวเนาะ สองวันโอ้บ่เข้าเลยครับ บ่ น้ำท่วมแหม เพราะมันบ่ไกลแล้วนะน้ำดันขึ้นมาครับ ใส่อีกน้ำบาดเนี่ย ไปดูอีกจุดหนึ่งครับ ไปครับไปดูจุด ที่สี่กัน ไปเนาะ หาหมองใส่ยากครับมันเป็นป้าผือขึ้นไหม หมองไหนพิกัดหยาผมใส่หมดเลย ว่าน นี่เฝ้าข้างคำ เสียบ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 ไปเลยครับเขาบ่ เอา เขาอยู่พี่น้อง โอ้วานบ่มีตัวครับ เอาแล้วสวยรู้แล้วครับ ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ย มี ปลาจนฟ้อนพี่น้องเลย ปับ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  นี่เนี่ยเขายังไงสิไหม เอา ไปต่อเลยครับ เป็นไง เป็นว่าดวงวันนี้เนาะ มันบ่แม่นแบบไม้เก่าเขาเจ้ามาใส่ไว้ ดวงสั้นๆนั่นนะครับ เป็นแน่นอน โอ้ มีกับกงบ่เข่าเลยครับพี่น้อง มันก็มากัดหญ้าอยู่ข้างหน้าพอดีว่ะ มึง ห้อยเก่าหมู่บ้านบ่ครับ บ้า ห้อยเก่าหมู่บ้านครับผมใส่ เสียงดวงเลย ยาวเลยครับ เอ้า หนูยางพี่น้องก็ตัวน้อยแท้ เขาโกงครับ โอ้ยหนูพกน้อย พกน้อยครับ เอาพกน้อยก็เอาวันนี้ มันบ่ได้เด้อ นี่บ่เข้าครับ ผม จัดระเบียบ ดวงแป๊บนึงไปต่อเลยครับ ดวง 4 จุด 4 ตัว เอาเขาปะ ไม่เขา ทางอย่างเนาะทางเหี้ยทางอย่างเนาะ ว่ามีคนมาใส่น้ำครับ คนใส่ประมาณ 3-4 คน ผมก็เลยหาหมอใส่งากบัด ปกติผมจะไปผู้เดียว ลงผู้เดียวเลย นี่ก็มา ใส่แข่งกันแบบ แลนใส่บัดเนี่ย ลงกันระบุ ผมใส่โกงครับกับไอ้ใส่ไอ้ เฟิร์น โอ้พอผ่านเลยครับ พอผ่านเลย กัดหญ้าให้หนูต้องเขาบ่กัดหญ้า อุ้ย กล่องมาจากหัวผมแล้ว โอ้อันนี้ก็บ่เขาได้พี่น้อง เป็นห้อยกัดหญ้า หนูต้องเขาคือ ครบปะเนาะดวงผมมา นั่นนะครับสูตรน้ำหอมคันผู้ใดอยากได้ก็ อยู่ใน EP 44ไอ้41ครับคอมเมนต์บ่ถือ EP 41ผมบอกตรงใต้คอมเมนต์ตรงใต้ มีคนเขาไปถามผมก็เลยบอก สุดท้ายก็คือครับ นะครับไปสรุปยอดกันเลยครับอันนี้ สรุปยอด เสาร์นี้ครับ ใส่ดวง19หลัง ใส่กรง4หลังครับ ได้หนู ตาย3ครับหนูสดตัวหนึ่ง โอ้คลิปนี้ก็เกือบบ่ได้ครับพี่น้อง คนใส่หลายเกิน มันๆครับวันนี้สี่แต้มพอได้กินแล้วครับ กะว่างๆก็ออกมาหาล่าแบบนี้ละ กดถูกใจกดติดตามให้นะครับ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับ อีสานพรานสปอร์ตครับ พรานหมอมาคนเดียวอีกแล้ว อึดเวียกทีมครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ ท้ายๆคลิปผมจะมี การบอกว่าประกอบด้วง ทำด้วงทำแบบไหนนะครับ ทุกๆคลิปเรื่อยๆ เพราะว่าผมไม่มีเวลาเฮ็ดเทื่อเดียว นี่ครับได้ ซื้อท่อมาซื้อท่อ2 นิ้ว2 นิ้วครึ่งครับ ซื้อมาแล้วก็ตัดเป็นท่อนท่อนละ10 เส้น10 เส้นครับ ท่อนละ10 เส้น แล้วมาฮอดปุ๊บผมก็ ไม่เฮ็ดจิกครับจิกตัวนี้ก็คือ ทาบ จิกตัวนี้ลงไปปุ๊บแล้วก็จิกจิกจิกไว้ครับ จิกไว้ปุ๊บเรามาเจาะครับอันนี้ มันทำกันหมดทุกอันเลยครับ เจาะเสร็จปุ๊บข้างเฮ็ดใส่หลักอ่ะผมก็เฮ็ดแบบนี้ กินมันจิกไว้แล้วก็เอาตัวนี้มาทาบปุ๊บ ให้มันเข้าตรงหูนี่ มาฟังนี่ละ ก็ตรงมากครับ มากปุ๊บคิดไว้ก็มาเจาะที่ได้ง่ายๆครับ อันนี้40ตัวผมจะขึ้นอีก แล้วผมจะซื้อไม้ซื้อหยังซื้อลวดซื้อมาเฮ็ดเรื่อยๆนะครับทุกๆคลิปต่อไปก็ดี ลงค่อยๆลงทีละอันทีละอันไปครับคันลงทีเดียวปุ๊บยัน บ่มีเวลาเบิ่งกัน คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ค่อยเบิ่งคลิปประกอบด้วงชุดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ